ทำกินง่ายๆสไตล์แตนมาแล้วจ้า วันนี้เรามีเมนูแกงป่าหมูสามชั้นจ้า ไปดูวิธีทำกันเลย น้ำเดือดใส่พริกแกงจ้า ละลายพริกแกงในน้ำเลยจ้า ใส่หมูสามชั้นที่เราหั่นลงไปเลยจ้า แตนจะเคี่ยวให้หมูสามชั้นสุกเลยนะคะ หมูของเราก็สุกแล้วนะคะ และแตนจะปรุงรสชาติด้วย น้ำปลา2ช้อนโต๊ะจ้า ใส่รสดีจ้า ใส่น้ำตาลเล็กน้อยจ้า ใส่ใบมะกรูด เพิ่มความหอมจ้า ถ้าน้ำน้อยไปเราก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ อย่าเติมเยอะนะ ใส่มะเขือพวง มะเขือเปราะจ้า เราต้องรีบกดมะเขือลงในน้ำทันทีเลยนะคะ เพราะว่ามะเขือเราจะได้ไม่ดำเนาะ ใส่พริก กับพริกไทยลงไปจ้า ใส่กระชายจ้า ใบมะกรูด มะเขือนี่ก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ บางคนก็ชอบมะเขือแบบกรอบๆ บางทีก็ สุกเลยนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ เห็นไหมมะเขือแตนจะไม่ดำเลยนะ ยังเขียวสดเหมือนเดิม ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้แตนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แตนด้วยนะคะ